เลขเด็ดเลขเด็ด
ได้เลยยังได้เลยยัง
ได้แล้วเดี๋ยวทวนคำเดียว
เผื่อมันผิดมันแพลดเนี่ยปี
อ่ะรวมแล้วเจ็ดร้อยเนอะ
เจ็ดร้อยเนาะ
เจ็ดร้อยเลขนี้
อ่าโอนสตังมา
ฮะ
โอนสตังมาตักลมได้ลมกะปี้
ฝากลมได้ลมโอนสตางค์อย่างใดเนี่ย
ก็งวดจนงวดอ่ะ
ก็จะ ก็งวดจนงวดก็ถูกแล้วหรอ
โอ้อย่างใหญ่ปี้
งวดก่อนปุ้นงวดแล้วงวด งวดสามสี่งวดที่ผ่านมากระจายหมดแล้วรู้
ของงวดแล้วนะปี้
ก็ของงวดแล้วอย่างใดก็งวดจนงวด
ก็แนะแม่งวดจนงวดไงปี้
ก็เจ็ดร้อยบาทได้เจ็ดร้อยบาทได้งวดจนงวดไปเป็นอย่างพระเจ้ามือที่ไหนก็เงี้ยอุ้ยอีนี่ก็งวดจนงวดมาเข้าใจงวดจนงวดทำละงวดจนงวดก็คือแต่งแล้วก็จ่ายแต่งแล้วก็จ่ายแต่งแล้วก็จ่าย
ก็ ก็งวดของงวดแล้วอ่ะปีของงวดแล้วอ่ะ
แล้วก็แต่งแล้วก็จ่ายจ่ายแล้วก็แต่งแต่งแล้วก็จ่ายจ่ายแล้วก็แต่งอุ้ย
ของงวดแล้วนะ
ก็ไปงวดแล้วอย่างไรงวดแล้วก็จ่ายแล้วรองวดไหนแถมมอ
งวดแล้วเนี่ย
โอ้มึงจะไปเกิดนักจะไปงวดแล้วงวดซืนอะไรอย่างปั้นต้นจ่ายแล้วอุ้ยก็แต่งก็จ่ายแต่งก็จ่ายแล้วรู้
น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถามพี่โอก่อน
ไปถามมันยังยังอีโอเดตมันไม่ใช่หูเรื่อง อู้บอกหูเรื่องมึงหูก็
ก็บ่ใจก็มันงวดจนงวดอ่ะพี่สาว
อู้บักเคลียอู้สมองเจ็ดทิพย์มันต้องไปถามมันอุ้ยก็อีนี่ก็จ่ายเลยก็แต่งไปเลขส่งเลขคือเปิ้ลก็ต้านนะก้ามึงเอาเลขส่งคือเปิ้ลเหีย
งวดจนงวดนะพี่สาวมันจะแม่นกา
ก็หูแล้วก็งวดจนงวดงวดก่อนก็จ่ายแล้วหรอ เฮ้ย งวดแล้วก็โอนให้เราเราแปดร้อยอ่ะ
ก็งวดแล้วนะหูว่าโอนแต่มัน ของงวดแล้วนี่นะ
เอ
จ่ายแล้วอีถามกำเตอะ
อ ก็จ่ายแปดร้อยหรอจ่ายของงวดก่อนมึงจะไปขึ้นหนังหน้ากาก็พุทงวดจนงวดอุ้ยอีนี่มึงเป็นคนมาเล่นหวยมึงจะบอกหูปั้นฝากแตงบัดนั้นมึงก็แค่ถ่ายรูปส่งให้เจ้ามือเหียอุ้ย
โทรหาเนี่ยจันเหรอ
ไปโทรหามันเนี่ยจานแม่มึงนะกูถามมันแล้วกูอู้กับมันแล้วมึงมาต้องโทรกูอู้กับมันแล้วมึงจะไปขึ้นนักเจ็บหัวเจ็บนักเจ็บหัวกูอู้กับเจ้ามืออู้กับเนี่ยจานเรียบร้อยแล้ว
จะถามมันบ่ได้ อันอันปี้อู้กับเจ้ามือเลยอย่ะ
เพราะว่าก็โทรอู้กับมัน อู้กับแม่มันแล้วอู้กับแม่มึงเนี่ย
บ่ใช่ว่าอู้กับเจ้ามือเลยอย่ะ
อู้แล้วเจ้ามือก็อู้แล้วแล้วมึงจะไป
ป้าฮะนะอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องถามเจ้ามือ
มึงมาต้องมึงมาต้องมาต้องโทรถามเปิ้ลมันเป็นหนี้ตาไหนเป็นหนี้เนี่ยงวดแล้วแปดร้อยกูก็จ่ายงวดก่อนแปดร้อยกูก็จ่าย
น้องถามเจ้ามือ ของงวดแล้วเนี่ยพี่สาว
งวดเจ็ดแปดร้อยก็หูแล้วก็ของงวดแล้วแล้วมึงจะยี่อย่างก็งวดจนงวดอุ้ยอีนี่อย่างมาเกิดนักอย่างสมองอย่างอย่างอี้ไปดิกๆละอยู่ตัวอีโอเดตนักกับมึงอ่ะอุ้ยก็แต่แต่ส่งท้ายรูปส่งเปิ้ลไปเลย
เปิ้นมาเฮ้อ ถ้าพี่สาวบัดใจเปิ้นมาเฮ้อพี่สาวแปลงนะ
เออ ถ้าเปิ้ลมือปีแตงอ่ะมึงก็แตงเหี่ยมึงบอกว่าอันนี้ของเด่นนภามึงลงชื่อว่าเด่นนภา
ไปเด่นหน้าทายอย่างนี้เด่นหน้าทายบัดเล่นกับเต้าหวยเนี่ย
ไป อุ้ยก็แค่มันแค่เจ็ดร้อยมึงก็โอนไปก่อนก็ได้โล กูถูกกูก็จะปั่นมึง
สตา พี่สาว
ก็มันแค่เจ็ดร้อยเอามึงถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปอันนี้แล้วก็ส่งให้เปิ้ล
สตางค์น้องมีในบัญชีเจ็ดร้อยอันนั้นบัดเดียวน่ะ
เออมึงโอนให้เปิ้ลเหียอันน่ะก็ว่าเบอร์สาวสองพันแตงมึงก็บอกว่าเด่นนภาแตงบัตรใจสาวสองพันมึงถ่ายรูปมึงถ่ายรูปอ่ะส่งให้เจ้ามือ
เปิ่นบอกให้พี่สาวแต่ว่าพี่สาวต้องจ่ายก่อน เด่นนภา เด่นนภาบ่ใช่แตงหวยกำเตือ
อุ้ย มึงถ่ายรูปถ่ายรูปเลยถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วส่งให้เจ้ามือมึงจะไปกึดนะกูกึดถึงมึงแล้วตังสักตังอุ้ยเจ็ดร้อยบาทได้อีนี่ก็ก็งวดจนงวดเหรออ่ะถ่ายรูป
แล้วถ้าพี่สาวทุกพี่สาวจะเอาจะแบ่งให้น้องอ่ะ
ถ่ายรูป เออกูถูกกูจะแบ่งให้มึงมึงจะไปเดือดร้อนมึงใช้ชื่อมึงแต่งเลยถ้าบอกคือสาวสองพันแต่งพ่อสาวสองพันมาจ่ายอย่างมึงว่าอย่างกูจ่ายทุกงวดแปดร้อยกูก็โอนเก้าร้อยกูก็โอนอีนี่ว่าไปเลย
มันจะแม่นเหรอพี่สาว
มึงบอกหูเรื่องนะมึงบอกหูเรื่องเจ้ามือมึงต้องถามแม่คิดถึงมึงแล้วปี้คิดถึงมึงแล้ว
ก็บัดใจน้องบัดซื้อหวยกับเตอเพื่อจะงงกันว่าทำไมเด่นนภาถึงซื้อหวยอ่ะ
โอ้ยกับมันถ้าว่าบ่ฮึกูซื้ออ่ะกูบ่จ่ายอ่ะมันเนี่ยกูจ่ายงวดตรงงวดแล้วก็ต้องบอกมึงจะไปกดนักมึงถ่ายรูปส่งไปเลยแล้วเขียนชื่อนี้มา
อันประเดี๋ยวนี้นี่ประเดี๋ยวนี้ทายหกแล้วโอนเลยเนาะ
มึงเขียนชื่อ เออเออมึงเขียนชื่อของเด่นนภาอีปากกากูไม่ไหนอ่ะ
แล้วในบัญชีน้องก็เออหาย
เขียนเลยมึงเขียนนะของเด่นนภาอีเอากูเขียนให้มึง
มันมีละ
ปากกากูไม่ไหนอ่ะไปมึงโอนเลยโอนเลยเป็นอย่างโอน
โอนเลยเนาะโอเค
โอนเจ็ดร้อยก่อนแล้วก็ถ่ายรูปนี้ส่งแล้วก็เขียนชื่อเด่นนภา
ถ้าพี่ ถ้าพี่ถูกพี่แบ่งให้น้องอย่าง
เออถูกกูจะแบ่งให้มึงเฮ้ยเป็นว่างวดจนงวดอีนี่ก็อู้บอกหูเรื่องถ้ากลัวกูโกงมึงสักทางเจ็ดร้อยน่ะเฮ้ย